เตอร์ลัดดาวัน
สบายดีป้าลุง
สิไปไสลัดดาวัน
ไปสรงพระ
เนาะ ไปสรงพระเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เจียงแพงเบิดสุผู้สุคนเด้อ เบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะ สบายดี สบายดีวันสงกรานต์ว่าซั่นซะเนาะ กราบสบายดี สวัสดี
เอาขวดแทงเอาโลด
วันสงกรานต์เนาะ วันปีใหม่ลาว ปีใหม่ไทย พี่น้องเอ้ย
วันขึ้นปีใหม่เนาะ ขอพรก่อน ดวงบ่ดี
มื้อนี้สิพาครอบครัวเนาะ พาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นไปหารดน้ำสรงพระสรงเจ้า ขอพรนี่แหละ ขอพรนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ช่วงปีใหม่ทำบุญเนาะ ขอพรหลวงพ่อ คุณพระคุณเจ้าเพิ่นคุ้มครองรักษาเนาะ
ไปนะแม่ เอาสิเผาให้ดอกเฮือนน่ะ ไปดิ
จินดาบ่ไปติ บ่
ฮะ
บ่ไปนะ
สบายดีเพื่อนพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปเนาะ เผางัวเลี้ยงงัว ให้พ่อไป
เผางัว เผางัวเลี้ยงงัวว่าซั่น บ่ให้ขายก็บ่ขายงัว
เพราะว่าพ่อแฮงบ่ได้ไปของเฮาเนาะ อยู่ในเฮือนให้เราไปซะ เฮามื้อใดก็ได้ไป มื้ออื่นเฮาอาจสิเหาะ
เฮานั่งใส่สาก
จักแล้วเฮ้ย
ไปนะแม่
ไป ย่านบ่มีบ่อนนั่งอีก
ไปลงเฮ็ดงานกันนี่นะ
เอาขึ้นแล้วแหละ ไผเริ่มอยู่กับไผ
แม่
เบิด
แม่
เบิดบ่อยู่ในนะ
เบิดสามคน
เฒ่าอูอยู่ในบ่ กระติกอันนี้เอาออกมาเลยแหละ คันว่ามันเกะกะมาไว้นอก น้ำแข็งซื่อๆดอก น้ำกิน ครับ เจ้า ไปแม่ใหญ่ เพิ่นย่านบ่ได้ไปดองหลานชายเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มานั่งเรือลอยใช่ไหม นั่งเรือลอยนี่ กำลังเดินทาง บุ๊ก แม่ไปนำอยู่บ่บุ๊ก
แม่โตไปบ่
ไป หัวแม่นป้าให้โตไปผู้เดียวบ่จ๊ะ
แม่ใส่เบิ่งดูหั่น
โอ้ ทางหลัง
เบิ่งคักๆดูมี
แม่นบ่ เห็นฮอดคันจอ แม่นบ่ บ่แม่นบักเลิบบ่เฮ้ย
ธาตุโพนพี่น้องเอ้ย
สิไปถาดโพน
เนาะ วัดโพนพุ่นน่ะ ไปตั้งแต่พุ่นมา
เขาเจ้าว่าบ้านเฮาอีหยังเกาะมื้ออื่นใช่บ่
มื้อนั้นพระลงบ้านเฮานะ
เพราะว่า
หลายศพเลย
บ้านทางนะมีคนตายเนาะ มีคนอันนั้น มันเป็นเฮือนดี มันเขาเจ้าก็เลยบ่พระลง หรือว่าเสีย ปกติแล้วจะลงมื้ออื่นบ่ หรือใดๆ เฮาก็ยังบ่มั่นใจเนาะ รอเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าลงมื้อนี้เบิดก็คือบ้านเฮายังคาเฮือนดี เฮือนดีผีตายหั่นแหละเนาะ เลยรอลงมื้ออื่น
คนคือสิหลายแล้วมื้อนี้ครับ
บ่หลายดอก มื้อแรก มื้อสุดท้ายคนหลาย
ไผเว้า
มื้อทำอิดแหละหาเอาเวาะ
มื้อสองมื้อสุดท้ายมันล้ามันลอยกันแหละ
เมื่อยเพลีย
เงินนำอีก
เงินกะเบิด
เงินกะเบิด
คือเฮานี่แหละ มื้อละเติมน้ำมันรถมื้อละ
มื้อละแสน
มื้อละแสน มันเดิน
ค่อยๆ ไปเรื่อย
ไผก็มาขายเครื่อง ไม่ขายเครื่องในห้างนี่นี่นะ นี่นะ ป้า ผู้สาวนักเรียน
เพลงนี้ได้ยินแต่เสียงดนตรีซื่อ
ฮอดบ้านอีหยังก็ลั่น บ้านม่วงไข่เนาะ บ้านม่วงไข่นะ บ้านใหญ่ขนาดเลย เล่นน้ำกันเลย
โอ้ มันยังน้อย
ลงไปเล่นเด้เนาะ
เขาน้อยมันก็บ่งาม
ไปแต่ตะวันลงไปเล่นเด้เนาะ
เพราะว่าบ่แม่นนะ รัตวัน เป็นหมอกเป็นควันเนาะ ข้างหน้านี่
หมอกหยัง
เขา
จักแหละ
มาเมาแท้
เมาบ่จ้ะ
เราลายตา
บ้านงามพี่น้อง โรงงานเพียงสานี่นะ เลี้ยงหมูบ่จัก
ฟาร์มหมูเขาเหรอวะ
ฟาร์มหมู ฟาร์มหมูหรือฟาร์มมัน
โอ้ เมืองภูมินี่มันเป็นเมืองเก่า
เมืองภูมิเป็นเมืองเก่า ภูมิเจดีย์ตั้งแต่กี้ ไปฮอดทางแหวนเขาสิเป็น ตะกี้น่ะเป็นเดินบิน เรือบินมาลงนี่
เป็นหมอกเป็นควันเลยเนาะ
เมืองภูมินี่มันเปลี่ยนมาเป็นเมืองไชภูทองบ่
เออ คุมื้อนี่เป็นเมือง เปลี่ยนเป็นเมืองไชภูทองลงไปอยู่บันดาล แต่ก่อนเมืองตั้งอยู่เมืองภูมินี้
พอแล้วก็ว่าเมืองภูมิ เมืองภูมิ ใช้เมืองภูมิ
เมืองภูมิเจดีย์
เออ ก็เปลี่ยนแล้ว
มื้อนี้เขาเปลี่ยนเป็นเมืองไชภูทอง
เฮาบ่จักว่าในรุ่นเฮา
ควันยังบ่นะ
หมอกควันนี่แหละฝุ่น
ขาวคนอยู่ในหมอก
ไม่ใช่
ทางถนน
บ้านใหญ่ๆ เนาะ หนทางก็ดีจังหาเนาะ บ้านภูมิ
เส้นนี้มันก็อ้อมฮอดหมดแล้วทาง
สุดยอดเลย
ทางที่ 9 หมดแล้ว
แม่นบ่ ดอกคูณงามอันนี้
ที่ 9 ที่ 13
บ่เห็นไผเล่นน้ำเนาะ บ้านนี้ บ้านน้ำเกลือใช่บ่ กกตาลในลายค่ะ ก็เลยพี่น้องเอ้ย กกตาลนี่พยายามเห็นน้ำตาลอ้อย
โอ้ มันคือหยังคือ
ข้างหน้านี่ก็ฮอดแล้วนะว่า
เออ แต่ละมื้อ
เขาน่าจะเห็นแต่พี่น้อง
ปาดเจ็บ เอาตรงอย่างนี้ ออกเอา
อันนี้บ้านธาตุ บ้านธาตุโพนพี่น้อง บ้านธาตุอีหังอะไรเนาะ เฮ้ย ธาตุโพน ยังว่าบ้านธาตุโพน มันบ้านธาตุอีหังเนาะ สัตว์ บอกไปมั่ว ไม่มีคนเลย คนไม่มีวันนี้ ปลอดภัย โล่ง สบาย ทำบุญแบบสบายตาเลย
โหลด มันก็หลายคือกัน
เราจะรถเข้าไปสู้แล้วนะ แสดงว่ามันแจกเขาอีกบ่
หอยเขา
ฮะ
หอยเขา สถานที่จอดรถใหญ่ อันเดียว มาถึงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
20,000 กีบ สาธุ ขอให้
คนก็บ่ค่อยหลายดอก
เป็นบุญเป็นกุศลเด้อ เป็นของท่านแก้วท่านทิพย์ 10 ประการ ท่านไปแล้ว
มื้ออื่น มื้ออื่นบ่ได้คนสิหลาย
ให้ขาดเป็นหวัง หาเงินหาทอง ไก่เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ กันเด้อ กันเด้อ
สิเอารถมาสูด
ให้ได้ท่านหลายครั้งและฟังพรหลาย
สูดรดน้ำบ่
บาดว่าเมื่อฮอดบ้านให้มา
ขึ้นปีใหม่
แต่ห้องเงินห้องคำนั้นด้วย
แม่นบ่ล่อน หรือไง
สา
เอารถมาเหียก็สูดได้เนาะ สูดรดน้ำ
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 มาแค่
ปีใหม่
ปีใหม่ก็ต้องแบบว่า หาแนวใหม่ๆ ก็นำสิ่งดีๆ สูดรดน้ำรดน้ำเนาะ จะได้โชคดีตลอดปี
เอาสัตว์ก็มาอีกแล้ว แก้วแก่นสัตว์ดีก็มีสัตว์
เตรียมมาสูดรดน้ำขันห้า แล้วก็ขันหยังก่อนเนี่ย
ขันห้าและเทียนยาว เอาน้ำก่อน
บุก ฮู้จักทางติบุก คือน้ำหนาแท้ ฮะ
หมวกก็บ่ใส่
แดดเด้ บ้างไง
เอา
ไปนะพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่
บ่ได้กำหนดเนาะ
ยิกอายุใส่เฮาก็ยังงง
บ่เคยมาจักเทื่อ
บ่เคยเฮ็ด อย่าว่าบ่เคยมา เฮาบ่เคยเฮ็ดแบบสูตรรถ
เคยเฮ็ด
สูตรราง บ่เคยมี
ฮะ
สูตรแต่ละพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิมาทำเสียงเกาะร้อน เพิ่นก็สิมาสิทธิ์บ่
สูตรนะ เพิ่นกำลังสิพรมน้ำมนต์
น้ำอบน้ำหอม แล้วแล้วบ่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แม่นบ่
น้ำที่เฮาเอาก็ได้แล้วเนาะ
ได้
ใส่ขวดเนาะ
เอามาอาบ
วัดแรกนะพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ วัดพระธาตุโพนบัดนี้ อ่ะ
ดีดีแฮง
ว่ายัง คนบ่หลายเนาะมื้อแรก
วันหยัง วัน
วันหยังเนี่ย
ปกติคนสิหลายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ปกตินี่คนสิหลายขนาดเลย
วันหยัง
วันหยังก็มาแล้วนะ มื้อนี้คนบ่หลายหาใด
พุทธะเจ้า เจ้าแต่คำเหลือง เจ้านำคุ้มครองเบิ่งแยงปกปักรักษาลูกของหลานเก็บให้อยู่เย็นเป็นสุขในครอบในครัว หาเงินหาทองไก่เงินไหลนองทองไหลมาเด้อขนาดเด้อ โลกาไก่แห่งนี้ไปนำปีเก่า ปีใหม่มาฮอดแล้วให้ยืนมั่นคู่สุขคนเด้อขนาดเด้อ ให้รวยล้ำตั้งแต่เงิน ให้มีอายุมั่นขวัญยืน อายุวัณโณสุขังพลังมั่นยืน มั่นยืน สาธุ
กินเบิดแล้วข้าวนะ
พี่น้องๆของเฮาเนาะ บ่ ได้มาฮอดมาถึงแล้วก็ได้ต่อยอดบุญยอดกุศลเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาในการสร้างสาพัฒนาเนาะ เอาซั่นบรรดาพ่อแม่พี่น้องของเฮา พุทธบริษัทชาวพุทธทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเอ้ย สนอกสนใจ
ไปแม่บุ๊ก เงินสามกระสอบใส่รูปนี่
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แหละเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ครับ เบิ่งมาชมเนาะ คลิปนี้ก็พาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่น ทั้งแม่เฒ่าน้อยแม่เฒ่าใหญ่แหละมาทำบุญเนาะ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ลาวเนาะ วันสงกรานต์ โอเคพี่น้องเอ้ย ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า พอแล้วไปแล้ว สำบายดี สำบายดี